หากยื่นศาลรัฐธรรมนูญตีความไปแล้วเนี่ย สติปัญญาที่ท่านว่าเนี่ย ถ้าศาลท่านมีคำวินิจฉัยอย่างไรก็แล้วแต่ ยังคงมีเสียงตีความอย่างนั้นอย่างนี้ก็แล้วแต่ ท่านยังจะเดินหน้าต่อไปไหมสสของพรรคร่วมรัฐบาลจะเห็นดีเห็นด้วยกับท่านไหม ท่านให้คำมั่นที่สะท้อนถึงสติปัญญาให้กับเพื่อนๆสมาชิกในรัฐสภาแห่งนี้ฟังได้ไหม
ครับ
ผมตั้งคำถามครับสุดท้ายครับท่านประธานครับวันนี้ผมดีใจที่ท่านสุทินบอกว่าจะตัดหางสุนัขไปยัดปากใครบางคน แต่ถ้าเกิดวันนั้นใครบางคนที่ว่าเอาหางสุนัขมารัดคอท่าน
ครับผม
ให้ผมช่วยเอาหางสุนัขนั้นเอาออกจากคอท่านนะแล้วเราเดินหน้าไปด้วยกันได้แต่วันนี้ผมยืนยันครับความกล้าหาญ
ครับพอแล้วครับพอพอครับ
พวกเรามีสติปัญญาครับนะฮะถึงเวลาท่านจะไม่มีปัญญาแม้กระทั่งได้แก้รัฐธรรมนูญขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ก็เป็นอันว่าการอภิปราย นะครับได้จบสิ้นแล้วนะครับต่อไปครับ จะเป็นการลงมติจะให้รัฐสภามีมติส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยปัญหาเกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของรัฐสภาตามรัฐธรรมนูญมาตราที่ สองร้อยสิบ วรรคหนึ่ง วงเล็บสองหรือไม่นะครับ ครับก่อนที่จะลงมติผมขอตรวจสอบองค์ประชุมนะครับขอเชิญสมาชิกที่อยู่ข้างนอกเข้ามาเสียบบัตรแสดงตนด้วยนะครับ
พี่พร้อมขึ้นนะพี่ เว้ย เดี๋ยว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 
สมาชิกที่เข้ามาแล้วนะครับกรุณากดบัตรแสดงตนนะครับถ้าขัดข้องอย่างไรก็กรุณาแจ้งให้เจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาครับประธานสภาครับผม